สวัสดีค่ะ รวมรถมือ 2 jk นำเสนอรถเก๋งบ้านๆ สายประหยัดนะคะ ต้องจัดรุ่นนี้ไปใช้นะคะ คันเล็กกระทัดรัด และประหยัดทุกการเดินทางค่ะ เพราะเป็นอีโคคาร์รุ่นหนึ่งนะคะ เครื่องยนต์เพียง 1.2 เท่านั้นค่ะทุกท่าน เป็นรถเกียร์ธรรมดา มือเดียวป้ายแดงเลยนะคะ เครื่องยนต์เดิมๆค่ะ Nissan March ปี 2010 เลขไมล์วิ่งไปเพียง 80,000 โลเท่านั้นนะคะ เรียกว่าเลขไมล์น้อยด้วยค่ะทุกท่าน มี Airbag มีจอบลูทูธ สามารถเชื่อมต่อ Wi-Fi ได้ มีเครื่องเสียงนะคะ บอดี้เดิมๆค่ะ สีสันภายนอกโดยรวมยังสวยดูดีค่ะ ช่วงล่างนุ่มๆ ภายในสะอาด แอร์เย็น ภาษีไม่ขาด เอกสารมีครบ รถไม่เคยติดแก๊สนะคะ เชื้อเพลิงเป็นน้ำมันล้วนเลยค่ะ ราคา 99,000 บาทนะคะ ท่านใดสนใจ Nissan March เกียร์ธรรมดาคันนี้นะคะ ท่านสามารถเข้าชมตัวรถด้วยตนเองได้ที่ สวนหลวงร.9 พัฒนาการตัดใหม่ ติดต่อเพื่อคุยรายละเอียดและนัดหมายขอข้อมูลเพิ่มเติม ติดต่อได้ตามเบอร์โทรศัพท์ใต้คลิปค่ะ เป็นเบอร์โทรผู้ขายโดยตรงเลยนะคะ นัดไปดูตัวจริงด้วยตนเองค่ะ ไปทดลองขับก่อนตัดสินใจจะได้ตรวจสอบทั้งสภาพรถและเอกสารด้วยตนเองนะคะ แอดมินเพียงแนะนำเบื้องต้นให้ชมค่ะ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ